โอ้เซียนบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง FC อ่าไปไหนนะอ่าอ๋อ
แป๊บนึง
บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะรบกวนอ่าช่วงเย็นๆโค้ง
ครับผม
ครับผม
สุดโค้งสุดท้ายค่ะ
โค้งสุดท้ายครับผม
ค่ะ
โค้งสุดท้ายฟันไปที่เจ็ดศูนย์สามครับผม
อืมเจ็ดศูนย์สามปากกาเอ่อนุ้งนิ้งก็เขียน
ครับ
นุ้งนิ้งอะไรนะอ่า
น้องนิ้งพาเพลินจ้ะ
นุ้งนิ้งพาเพื่อนเจ็ดศูนย์สามไอเซียนบุรีรัมย์ห้องมาแล้วโค้งสุดท้ายเจ็ดศูนย์
อืม
ครับผม
ปกติ
ก็ครับกันกันกันข้างล่างนะครับ
ปกติ
ข้างล่าง
กำลังเจ็บ
ค่ะ
ข้างล่างก็อันนี้มันเป็นเลขฝันครับฝันได้ห้าแปดตัวแดง แต่ไม่รู้จะมาไหม
โอ้ อ๋อห้าแปดนี่ฝันเนอะฝันเนาะโอ้แอดเพิ่งรู้
ครับผม อันนี้ห้าแปดฝันครับผม
โอ้ห้า
ห้าแปดกันกันห้าเจ็ด
โอ้เพิ่นฝัน
ห้าแปด
ปกติเพิ่น
เลขฝันครับห้าแปด
อืม
อืม
โอ้เลขส้นตัว
อ่า
ครับผม
ของเซียนบุรีรัมย์ได้อพี่น้องเอามาทบทวนก่อนพี่
ครับผม
ว่างอยู่เนาะ
แล้วครับผมว่างว่างอยู่ครับ
ครับผมก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวสองตัวนี้ห้ามหลุดเด็ดขาดมาเห็นแน่นอน
ตัวตัวตัวไหนนะคะ
สามศูนย์กับสองเก้าครับผม
อันไหนนะคะ
สามศูนย์กับสองเก้านี้มีมาให้เห็นหนึ่งชุดแน่นอน
อ๋อ
ครับ
สามศูนย์
สามศูนย์กับสองเก้า
เอ๊ะสองเก้า
ครับมีมาให้เห็นครับ
อ๋อ ตัวกันเพิ่น
มีมาให้เห็นแน่นอน ครับ
ครับผม มีมาให้เห็นแน่นอนงวดประจำวันที่สิบหกนี้
เออแอดเขียนตัวใหญ่เกินเลยมองไม่เห็น มานบ่มี
แต่ไม่รู้ว่า
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบนเป็นล่างครับ แต่มามีมาให้เห็นแน่นอนหนึ่งชุด
เก้า
อืม
อืม
ครับผม
เพราะว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นส่งมาให้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
สามศูนย์
อ่ะ
เนาะ
ครับผมสามศูนย์กับสองเก้านี้กลับด้วยครับ
ครับผม
มีมาให้เห็นแน่นอน
โอ้การันตีได้พี่น้องเอ้ยสำหรับเส้นบุรีรัมย์ครับผมเนาะปล่อยตองวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เลขออกปั๊บส่งมาให้ปั๊บเลย
เนียน
เนาะอ่าศูนย์สามกับอ่า
อ่า
ยัง
หนึ่งสี่
เออแอดก็ไม่คิดว่ามันจะ
อ่า
ยังยืนยันคำเดิม
เอ่อฮอตขนาดนี้
ดังทั่วฟ้าเลยบาทนี้
โอ้
อ่าเลขตัวนี้ของเซียนบุรีรัมย์นี่ดัง
ค่ะ
ทั่วฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
เพราะไอ้สูตรสูตรนี้มันสูตรนี้มันยังสิบห้างวดนี้มันมันมันก็ยังภายในตั้งแต่ต้นปีมายังยังไม่หลุดครับ
โอ้
เนี่ยสูตรนี้
โอ้ สูตรที่เฮาใส่กันนี่สิบห้างวดซ้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ
แต่ ครับผม ครับผมไอ้ไอ้งวดงวดที่แล้วนี้
อ่า
ไล่มาแล้วมาดึงดึงได้ไอ้ศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งงวดที่แล้วอะ
อืม
ครับ
ครับผมงวดนี้ดึงได้
ครับผม
ดึงได้สามศูนย์กับสองเก้า
สามศูนย์กับสองเก้า
สามศูนย์
โอ้
มีมีมาให้เห็นหนึ่งชุดครับผม
อืมเอาให้ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นการันตีให้ปานนี้เนาะสามศูนย์กับสองเก้าบ่เตอไดก็ตัวหนึ่งล่ะพี่น้องเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาให้เห็นแท้
อื
อ่าออกแท้ได้เฮ่แท้ล่ะ
ม
พี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่า
มีให้เห็นหนึ่งชุดครับผมมีให้เห็นหนึ่งชุดแน่นอนครับผม
อื
อืม
ม
เพราะว่าเขามาสิบหางวดเลยมาให้
อันอันเลขฝันเป็นจั่งไหนบ้านี้พี่ อัน
อ่า
มีมาบ่เลขฝันที่ว่าแดงจึงครึง
เออ แดงจริงคือ
เลขเลขเลขฝันเห็นตัวแดงนี่ก็คือห้าแปดครับผม
อ๋อ
ห้าแปด
เป็นโตเล่นเนาะค่ะเนาะฟันนี่
ครับ ฝันฝันเห็นตัวแดงนี่คือห้าแปดครับผม
ว้าโถ้
โอ ตัวแดงจึงครึงเลยพี่น้องเด้อ
มันจะโตเก้าด้วยนี่มาให้
ห้าแปดพี่น้อง
ตัวเดิมก็มีโอกาสมาเหมือนกันเนาะพิจารณาดู
ออกแล้วออกอีกได้ครับ
อืม แต่ว่าคนก็กันไว้ให้อยู่ดอกห้าเจ็ด
ก็ถ้า FC เขาซื้อเป็นเขาคงซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ แต่แต่ว่าผมผมฝันได้ห้าแปดบางคนก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอาครับ
เอา
ครับผม
ครับผม
พิจารณาดูเป็นแนวทาง
ครับ
โอมสุดท้ายเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็
อืม
อยู่ที่
น่าเสียดายหมดอ่ะ
เอ่อ โชคลาภของ FC ใครที่มีดวงทางนี้ก็จะจะซื้อเป็นครับผม
ค่ะให้เฮงๆน้ำกันเนาะให้เฮงๆน้ำกัน
ครับ แต่ว่า แต่ว่าสองตัวนี้มีให้เห็นหนึ่งชุดแน่นอนสามสามศูนย์กับสองเก้ามีให้เห็นหนึ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ย้
โอ
โชค
เว้า
อืม
โชค
เว้า
เว้า
วาสนาใครจะดึง
ถึงสามศูนย์ยามใดหมาเฮายามนั้น
แค่นั้นเองครับ
เว้าเป็นตาสร้างก๋วยเตี๋ยวกินทาซะเนาะบัดนี้เนาะ
เออหมาเฮงว่า
ศูนย์
เออบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ
เออ
แนวทางโค้งสุดท้ายเส้น
ครับ
เออ
บุรีรัมย์เฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับก็ขอให้ FC วันนี้รับไปพิจารณาครับผม มีให้เห็นหนึ่งชุด ชุดสองเก้ากับสามศูนย์มีให้เห็นหนึ่งชุดแน่นอน ครับผม
มีเฮแน่นอนเนาะค่ะเนาะ
ใครครับผมใครใครซื้อเป็นจะจะบอกว่าซื้อแต่บนไม่ได้ซื้อล่าง บางคนก็ซื้อล่างซื้อบน
อ่า อืม
แต่คนซื้อเป็นต้องซื้อคูณนะครับคนซื้อเป็นต้องซื้อคูณ
ครับผม เออ
ครับผม
ค่ะ
เออ
ขอให้ FC เฮงปังๆครับงวดนี้
ค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดี
ครับผมเนาะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะมหาเฮง
อ่า ตามนั่น
อ่าแอดจะทวนให้เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเซียนบุรีรัมย์ค่ะแอดจะทวนให้แล้วค่ะเด้ออ่าเซียนบุรีรัมย์นะคะเพิ่นเด่นมาให้แต่ตองวดหลังสลากกินแบ่งออกวันที่อ่าสองพฤษภาไอเซียนบุรีรัมย์สายตรงสายจวดหามหาเฮง
อ่า มาทวน ครับผม ครับ
อ่าเด่นสามกับสี่มา
อ่า
แล้วก็ให้เลขชุดเลขสองตัวมาศูนย์สามกับหนึ่งสี่เลขสามตัวเป็นไหมาเก้าศูนย์สามเลย
เก้าศูนย์สามสามตัวเนาะครับเนาะแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่า
อืม
ศูนย์สามกับหนึ่งสี่เพิ่นเน้นบนเนาะ
แมน
เพิ่นปล่อยสุดบนมากก่อนไข่เลยพี่น้องเด้อ
อ่า อ่าปล่อยมาวันนั้น
อืม
แล้วแล้วชุดล่างเดี๋ยวค่อยมาทีหลังเนาะเพราะว่า
อ่าสุดล่างมาทีหลัง
อ่า มีเจ็ดเก้านั่นแหละเจ็ดเก้ากับแปดเก้า
อืม เด่นเจ็ดเด่นแปด
อ่า
อ่า ฟันไปที่เจ็ดเก้ากับแปดเก้า
อืม ค่ะ
ตัวกัน
ตัวกันนี้ก็ทิ้งไม่ได้อีกเมื่อกี้เนาะโอ้แอดก็เพิ่งนึกออกนึกว่าไม่มีนะแต่ว่ามอง
อ่า ตัวกันเจ็ดแปดนะพี่น้องเด้อ
แต่เขียนตัวใหญ่เกินไปก็เลยไม่เห็น
อืม แตัวาโค้งชุดท้ายส่งมาให้เนาะครับ
ค่ะ
อ่าท้ายสุดสุดท้ายเลย
สุดท้ายค่ะ
มีให้เห็นแท้เพิ่นว่าออกแท้บ่บนกะลางพี่น้อง
ค่ะ ว่าบนกับล่างบ่มาเอง
อ่า มีให้เห็นเลย
สองเก้ากับห้าแปด
อ่า
อืม
สามศูนย์อ่า
เออ
อืม
สามสามศูนย์แล้วก็เก้าสอง
เก้าสอง
อ่ากลับพร้อมเลยพี่น้อง แต่ว่าห้าแปดเป็นเลขฝันเพิ่น
โอ
อ่าฝันจังไดก็ไม่รู้ละอ่า
้ แดงจริงครึ่งเลย
แต่ว่าเป็นตัวแดงๆนะพี่น้อง
อ่า
แต่ว่ากับบ่ได้การันตีเด้
อ่า
อ่าแต่ว่าสามศูนย์เนี่ย
แต่ว่า อ่า
กับเก้าสองเนี่ย
ก่อนเก่า
สองเก้าเนี่ยมีเห็นแท้บลางกับบนว่าสั่น
อ่า
นะพี่น้องเอ้ยพิจารณาเอาว่าเป็นตาดีใจแท้
อ่า อ่า
เออ อย่าฟังซื่อๆ
ไม่ไม่แต่ว่า แต่ว่าเลขฝันเพิ่นบัดสุดท้ายเขาดีดีได้ไหมที่เพิ่นให้เฮามาหนึ่งหาเก้าน่ะเพิ่นก็เป็นเลขฝันเพิ่นมันออกสามตัวเลย
อ่าก็ เออ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณาดูเนาะ
ครับผมเนาะห้ามาแท็กซี่ก็บ่รู้คือกันล่ะห้าห้าห้าแปดตัวแดง
ค่ะ โอ้
อืมนี่นี่ห้าแปด
ๆอืม อืมตัวแดงๆเลยพี่น้อง
ตัวแดง
เพิ่น
จังว่า
อืม
ฝัน
บ่ผิดหวังเพิ่นว่าบ่ผิดหวังบ่แน่อาจจะมาบนมาลางเคยมาแล้ว
อ่า ค่ะ
บนล่างมามาพร้อมพร้อมกันเลยสำหรับเส้นวีรัมย์ได้อพี่น้องเด้อ
มาด้วยกัน แมนแมนแมนสามตัวกระแตกเพราะว่าหนึ่งมาหนึ่งหาเก้าเนี่ยเพิ่นฝันตัวนั้นแอดจำได้อยู่
อืม อืม ครับผม
อ่า
ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอีกมื้อสองมื้อก็สิได้อ่าเฮกันแล้วล่ะเพราะว่ามีเห็นเพิ่นเพิ่นย้ำด้วยเพิ่นไว้การันตีได้แหละพี่น้องเนาะมั่นใจเลยมีให้เห็นเลย30นี่
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ากับ92เนาะอ่า พี่น้องว่าตัวใดก็ตัวหนึงละอืม2992 29 30ละพี่น้องเว้าง่ายๆซะเนาะอืมอ่าคันแม่นอันนั้นเนาะ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้บอกแมนแมนแมนโอ้
ต่อกันเราเตียยี่สิบเก้า
เอ้า
มาโอ้มาให้บอกเรื่อง
สามสิบเออ
กันแปด
นี้ออก
แมนแมน
เนาะ
โอ
แมนค่ะแมน
กั้นแปดเด้
โอ้
แมนยี่สิบเก้าสามสิบยี่สิบเก้าสามสิบแมนกัน
อ่า กันหลุดเนาะ เออนั่นแหละเขาบอกง่ายๆซะเนาะพี่น้องอืมนั่นแหละครับว่าเพิ่นว่ามีให้เห็นแท้บ่บนกะลาง
เออ ค่ะ
อ่าแต่เพิ่นเน้นบนนั่นแหละเนาะเพิ่นปล่อยมาตองหอดเพิ่นก็เน้นบน
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่รู้เนาะเพิ่นว่าพิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเส้นบุรีรัมย์เข้ามาแตะปีใหม่
อืม ค่ะ อืม
เนาะลงกับทางช่องมาแตะปีใหม่
เพิ่นเพิ่นให้แนวทางกับทางช่องมาตั้งแต่เอ่อปีปี65นี่แหละนะคะเนี่ย
ปี 65ครับ
ค่ะเพิ่นเข้ามาในทางช่องก็ให้แนวทาง
อืม
FC เข้ามาตลอดนะคะเนาะ
ถึกมาตลอดเข้าตลอดเด้อพี่น้อง
ค่ะ
อืมฟุกแน่ก็สามตัวพุ่นแล้ว
โอ
อืม้ ยางบ่เข้าเข้าตัวหนึงอยู่แล้วอือเข้าบ่บนกระล่างอยู่แล้วพี่น้อง
ค่ะ แม่นแม่นแม่น
อืมถ้าคันเข้าบนล่างก็เป็นกำไรเฮาซะเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดติดตามรอคอยเนาะเส้นวีรัมย์เนาะพี่น้องตามนั่นละ
ค่ะ
มีให้เห็นแท้ท่อน
ค่ะ
อ่าเลขดังพร้อมซื้อได้บ่เนาะพี่น้อง
ค่ะ โอ้
อืมสามศูนย์
แต่ว่าเพิ่นให้มาแตะกอนหมู่พุ่นเนาะ
ให้มาตัดอ่ากองสลากบ้านนี่เก็บเต็นอยู่พี่น้องปล่อยตองหมดเลย
ผู้บางท่านบางคน เออ มาหาเฮงก็ยังให้ได้เก็บกล่องอยู่
แค่นี้เก็บกล่องอยู่พี่น้อง
อ่าเอาขอบพระคุณหลายๆไอเซียนบุรีรัมย์เฮาเนาะค่ะเนาะทางช่อง
อืม อืม
อ่าฝาก
เอา
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้กับทางช่องทีมงาน
ครับผม
หนูนิงพาเพื่อนจ้า
อ่าค่ะ
อ่า
แล้วก็
คำแก้วพาเพลินด้วยจ้า
อ่าเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ
อ่าเอา
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ครับผมเนาะสวัสดีขอให้มีโชคมีไส้ไปนำกันสำหรับเซียนบุรีรัมย์มีให้เห็นแน่นอนครับสามศูนย์สองเก้าบ่บนกลางพี่น้อง สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถาเลยเนาะขอให้โชคให้มันน้ำกันพี่น้องด้วยสำหรับแนวทางเซียนบุรีรัมย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ